Suzuki Swift นะครับผมราคาเริ่มต้นที่ 629,000 บาทนะครับ สีแดงสวยงาม โดดเด่นไปด้วยไฟหน้า LED นะครับ อัดแน่นไปด้วยออปชันต่างๆ มากมายนะครับ Suzuki Swift ของเรานะครับ ราคาที่ 629,000 บาทนะฮะ ความจุเครื่องยนต์นะฮะ 1,200 ซีซีนะฮะ 85 แรงม้านะครับ ประหยัดนะครับ คุ้มค่านะฮะ ตัวถังเป็น Hardtech นะฮะ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือจะเป็นรถยนต์ที่มีออปชั่นสูงกว่ารถอีโคคาร์ทั่วไปเลยนะครับผมมีระบบ Idling Stop นะครับผม ระบบ Traction Control นะฮะ และระบบ Keyless Smart นะฮะ ตัวท็อปของเราจะมีหน้าจอ 8 นิ้วครับ เชื่อมต่อบลูทูธ AUX ใช้ได้กับระบบโทรศัพท์ Apple และ Android นะครับผม Suzuki Swift ของเรา มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลัง ระบบเซ็นเซอร์เดินหน้านะตัวช่วยออกตัวเวลาขึ้นทางลาดชันนะฮะ ตัวท็อปของเราจะมีดิสเบรกหลังด้วยนะครับผม ซึ่งในรถอีโคคาร์นี้จะหาได้ยากมากๆนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้าง ติดกับกระจกมองข้างนะครับ โดดเด่นสุดตาสวยงามมากๆนะครับผม มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ Suzuki Swift GLX สไตล์ที่เป็นคุณนะครับผม